สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนำเด้อจ้า มื้อนี้สามลูกสามสามพนอสิพามากิน ปิ้งหยังนำกัน
ปิ้งกุ้งเด้อจ้า
ปิ้งกุ้ง
อู้ตัวใหญ่ๆอ้วนๆเลยเอา
โอะ
พ่อดำไปไสครับคือบ่ได้มากินนำมื้อนี้
พ่อดำไปโรงเรียนจ้ะ
เอาน้องวุ้นโฆษณาครับ มีแจ่วหยังแหน่
พี่เจ
แจ่ว
ซีฟู้ด
ซีฟูด
ซีฟู้ด
นี่จ้า
อุ้ย
เป็นตาแซ่บแท้
เอิ้นพี่น้องมากินนำแหน่บัดนี้
มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ามาบ่เว้าหลายยายห่างพ่อดำบ่อยู่บ่ต้องเว้าหลาย
เอาเลยครับ ลงมือแซ่บๆเลย
น้องกันแกะเป็นบ่
อุ๊ย
ปาด
เออ แกสิแกะเป็นบ่
มี
เอ๊ะ
ตัวนี้หัวใหญ่ๆ
น้องกันลีลาน้องกันบ่ได้กินนำหมู่เด้อพี่
แซ่บ
เออเบิด
บุญกินเบิดเด้อ
กุ้งกามๆครับโอ้ยใหญ่แฮง
ปลาเด้อ พ่อดำไปโรงเรียน
แซ่บๆ พอดำแก้ให้บ่นะคะ
วันนี้มัน
บ่พ้นจากพ่อดำคือเก่าจ้ะ
พามานั่งนะบะ
อัน บ่ครับให้ลูกกินเลยครับมื้อนี้
พามคือปลาไปเมื่อ
หือ
พ่อดำอิ่มแล้วติ
ปลาดำ
ตัวใหญ่หัวใหญ่
ปลาดำอินเหรอจีปลาดำ
อิ่มแล้วครับ
นี่
โอ้ยผลน้ำมันกุ้งเอ้าระเบิดครับ
โอ
ตัวให้ญ่ๆเลย
ตัวใหญ่ๆอวบๆ
ขาวๆอ้วๆ
หาลามกันกินหัวมันได้หรือไง
เดี๋ยวนี่นะพ่อดำแกเนื้ออันอยู่
นี่พี่น้องตัวใหญ่ๆอวบๆอ้วนๆ
อืม
เอ๊ะ
ขาวๆ
มื้อนี้บ่ต้องเห็นหน้ากันครับมื้อนี้ฟังแต่เสียงเอา
นี่
อืม
มีกบ
ฮัดไว้ครับฮัดเพิ่นเอ้าแซ่บๆอ่างพี่อ่างน้องเฮาแกมผักนำแหน่ครับอืม
มีกบ
นี่สลัดกรอบ
กุ้งตัวใหญ่ๆพุ่นน่ะประเทศพม่าครับมื้อนี้ย่างกุ้ง
อันนี้สลัดกรอบ อันนี้ทับทิมกรอบ
เฮ้ย
น้องวุ้นน้องทับทิมกรอบ
โอ้
ไม่ใช่นะจ๊ะหนูชื่อยูมิหยอกๆ
มันกุ้ง แซ่บบ่ครับแซ่บๆครับน้องการเอิ้นพี่น้องมากินหรือยัง
น้องกันมันออก กลมลงนิดนึง เออ เอิ้นออกไหมน้องกัน
แซ่บๆสามคนครับมื้อนี้ คนที่สี่เป็นแผนกแก้กุ้ง
ฟังแต่เสียงก็คือพ่อดำสร้างพี่น้องเลย
ครับ
<laughs> ให้ให้ได้ยินแต่เสียง
บ่ได้สร้างครับมื้อนี้มันบ่หลาย ให้ลูกๆกินซะครับมื้อนี้อื้อตัวใหญ่พวกเนี้ยเผาย่างไฟอ่อนๆครับ สูตรฝีมือพ่อดำ
ยั่วยั่วหัวกุ้ง
อืมเอายั่วๆ
เรื่องอะไร
พ่อดำตำแจ่วเองหรือว่าซื้อเพิ่นมา
ถือเพิ่นมาครับหือ
อืม
หัว เอ้า
น้องระเบ้อคือกินแซ่บแท้
แซ่บๆอย่าลืมกดไลค์ให้น้องวุ้นน้องว่ายน้องกันนำด้วยนะครับ
กินกิน
กดไลก์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็ฝากทาง YouTube นำเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง
อืม
เมื่อบะ
ดู นี่หัวกุ้ง อืม
โอ้ย ตัวใหญ่ๆเลยเด้อจ้าพ่อพี่น้อง
กินข้าวบ่แซ่บเลย น้องกันหัวหยังครับ อืม ไข่มันกะสิมันๆบ่แม่นไข่แหม
หาเบอร์
มันกุ้ง
จิ๊ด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 เออ
น้องวุ่นว่าน้องวุ่นฉลาดแล้วได้นี่
อืมเอาอีกตัวหนึ่งบ่ต้องกัน ตัวใหญ่ๆครับ อิ่มบ่ เป็นตาสิอิ่มอยู่บ่
เป็นจ้ะ
ยัง
แกให้เพิ่นครับ
<laughs>
แซ่บบ่กินสามคนนะ
แซ่บ
แซ่บแห้งบ่
และและและยามกินกับพ่อดำเด้แซ่บบ่
เอากุ้งอีกเลย
หึ
กินนำพ่อดำแซ่บบ่
อืมบ่แซ่บ กินสองคนนะแซ่บ
ครับฝึกไว้ครับเทื่อมื้อหน้า
เรื่องมาไหม
พ่อดำบ่ได้มานำให้น้องวุ่นน้องว่ายน้องกันพากันเฮ็ดครับ หาแนวแซ่บๆมากิน นี่ นะ
เวลาพ่อดำบ่อยู่ก็สิไป
ขามุย
ซื้อ
เอาบ่เอา
ไป ไปไปซื้อ ซื้อ ซื้อหยังนะ
เอ้ย
ซื้อหมูหันมากินสามคน
เฮ้ย
<laughs> หมูหันพ่อดำก็สิบ่กินนำครับหมูหันก็ได้
ว่าขอบคุณ
เอ้ยจั่งซี้นะแหมเอาแม่นกมากินนำดอก
แม่นบ่
เออ
เอาไปนกมากินเนาะ
แหม
เออก็แมน
แม่น
แมนแมนแมน
เปลี่ยนคิวกันครับ
เฮ้ย แกแกได้
แม่นเอาเลยครับแกเอา
แกเอาแบบแต่สดๆนี่ตัวนี้ก็ใหญ่
หัวใหญ่แฮง อ่ะ
มันดินอยู่
อืม
ดิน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 
ตกตก อุ้ย
น้องกายเก็บไปแต่แซ่บเลยครับ
เฮ้ย กันเฮ็ดเหี้ยใส่เอื้อนน่ะ
หืม
ดูมันสิ มัน ด
บ่กินผักเลย
ู
แซ่บๆอยู่สวนปาล์มเด้อครับมื้อนี้ บ่แม่นสวนน้องวุ้นแล้วก็บ่แม่นสวนพ่อดำ
แล้วก็บ่แม่นสวนมันนำจ้ะ
บ่แม่น
ขอบคุณ
ส่วนมันคือหยัง
ได้สองกว่าเลยจักกู้
เอาเด้อครับพ่อดำกินนำพ่อดำกินเบิดได้นี่นะ
อุ๊ยเบิดตั้งนานแล้วล่ะ
แม่น
เพื่อสิแกะได้แหมพี่น้อง
เด้พ่อดำแกะให้เลยโอ้หัวใหญ่แห้งเลยครับน้ำน้องวุ้น อืมแจ่วซีฟู้ดเด็ดๆเลยนะ หอมๆเลยครับ
เฮ้ ย
เอายั่วๆครับยั่วๆเอิบ อืมอยากกินน้ำเด้คือสิแซ่บเนาะ
อยากให้ตัวหนึ่ง
แกะเอาเองเด้อครับ
ไม่ใช่ปะ
อุ๊
คุยกับพี่น้องเนี่ยนะ
แซ่บแฮงพี่น้อง
ดูดงามบ่
กันง่ายปะ กันง่ายปะ
น้ำมาเบี้ยวซื่อๆ
เออ
ก็เลยบ่เอาลงมาก็เลยแทรกกลาง
แสบตาแบบ ให้ใหม่ละ
มื้อนี้ก็
นึกว่าพ่อดำตกไหนาแล้ว
ลุกลุกปีปีเตะลงไปให้หน้าเลย
ตีเตะลงไปให้หน้าเลย ฮะ คือหยัง
คืออย่างวะ
ตอนได้เจ็ดนาที
สิบอกว่ามันแซ่บแฮง
หัวใหญ่ๆนี่เอาเลยครับนี่
เอาเหรอ
คนวุ้น
อื้อคนบุญบ่กินหัวเลยมื้อนี้แม่นบ่
อืม คนจอยกับบ่กินหัวเลย
อืม
อืม
มันจะ
ตีบ่เหยกับหำนะ
หืม
เบิ่งเนี่ย ปล่อยให้เลยน้องกันน่ะ เอาตัวเลยครับ แบบเสียสละแหม
แกมีสองตัว แกกินไปสองตัวแล้วนะ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
อ้าอ้ำอ้าว อือๆ
อืม แสบอยู่แสบอยู่
นี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆพอไหม
เอา
พ่อแม่พี่น้อง
เอาตัวนี้นะ
อืม
นี่
พ่อดำมาแกะให้น้องเนี่ย
มันเดี๋ยวแกะให้
โอ้โห
เฮ้ยเออ
เดี๋ยวเอื้อแกะให้เดี๋ยวเอื้อแกะให้
เอาปะ
อืม
เออมันก็มีหลายตัวอยู่นี่ หัวหันนา นี่หัวมันหัวมันกินหัวมันดีกว่า
อืมขาดครึ่งแล้วน้องกัน
โอ้ฮะ
ขาดครึ่ง
น้องการกินหัวให้เบิ่งหน่อยครับ
อ่ะ
โอ้
เออน้องกันยังบ่กินหัวเลย
โอ้
อืม
บ้า
โอ
อื้
ยเปื่อนขาขออีกแล้ว
ม <laughs> น้องกันนะ มันคือแกะยากแท้
มาเดี๋ยวป้อน
อู้เก่งมันโทษ
อ้าว เร็ว
เล่นเล่น
เขาเอ่ยว่าคนสลัด
นี่
อืมมันเป็นแบบ
นั่งหัวกุ้งครับโอ้โห เบิ่ง หัวใหญ่ๆ แกะให้ก่อนยันแกะบ่เป็น
กิน
พูดอะ มันกุ้งครับเพิ่นว่าเอ้าดึงน้องกันดึงแซ่บๆเจ้าหัวได้หั่นน่ะแซ่บเลยครับหัวออกมันๆหอมๆ
เออเออ อีหยังมา จับเลยบะ พอดำให้จับแบบนี้
คนจอยกินให้น้องเบิ่งแน่น่ะเออกินให้น้องกันเบิ่งแน่
จำนะนี่
นี่จับนี่แล้วก็ งับ
ขับละ
งับ งับ
งับอะ
อืม
ฮะ
งับเลย
แซ่บปะ
อืมแบบ
แซ่บครับ
โตกับกะหัวมันอันไหนแซ่บ
โอ้
เที่ยวประเทศพม่าก็เว้าพม่าได้แม่
เอิม
อืม
อายอายอายเว้าบ่เป็น
รู้ว่ามันเป็นแสบปะ
แซ่บแฮงแซ่บบ่น้องกัน
แสบ
อังกฤษก็ได้อยู่หน่อยหนึ่ง
อื
<laughs>
ม
แนะนำตัว
อย่าอย่า
ปลาเบิ่งกันกินหัวมัน
<laughs> ให้
อืมอือฮะ
เอาชื่อเล่นนะบ่ต้องเอาชื่อจริงเอาแต่ชื่อเล่น
เอาคืนบ่จัดไป
Hello my nickname is
อย่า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 
เอา
เอา
อย่าหาเอ็ด
มาแกะให้
เฮ้ตัดไป
ชัดไป เออ
นี
เออไป่เก็บนะ
เงียบ
งับ
อืม
เฮ้ย
จิ้มนิดหน่อย นี่ งับ อ่ะ กินได้อีก กินได้อีก หมู่น้องกันเล่นน้ำท่าอยู่นะ
อืมแม่นแม่น
แมนแมนก็ว่าอยู่
<laughs>
กินก็ให้มาเพื่อนมัน
เอาบ่
เอาอีกหัวมันเสียบวะ
หัวบ่มีตัวตน หาย หัวไผนี่
หัวขี่
มาเอาเด้อ
หัวกันนี่หัวกัน
อ่ะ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 อีก
อืมอืม
อืมเอาอีกเอาอีก
ขม
<laughs>
<laughs>
เอาอีกบ่
ป้อนแต่น้องกัน
อ่ะ มา
รักนะโอ้ยนี่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องอ้าปาก
เผ็ด เอ้ย
งับ
งับ
เดี๋ยวกินเพื่อจ้าบ่ต้องห่วง
บ่ต้องหัวกันกินเองก็กินหัวเจ้ะเอาบะ <laughs> เจ้าหัวพอดำหัวมันเบิดยัง
นั่นที่ใจว่าแล้ว
เบิดแล้วครับ
เอ้ยแก้กันอีกแกอุ้ย
มันเบิดแล้วครับ
ทีบได้บะ
ป้าไว้นี่ครับ
เอาแซ่บๆอวยพรพี่น้องเฮานะแม่บาดนี้เฮ็ดอะไรก็เฮ็ดให้แม่
กะ
โอเคนัว
ขอ
ปิดช่องได้บาดนี้นะปิดช่องบ่
ปิดช่องเลย
<laughs> ขอสิปิดช่องแล้ว
อืมป้าไว้ก่อน
เออเอา
เอาวะ
กะ
บาดนี้
ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนำเด้อจ้า
พี่ ตั้งใจเบิ่งพี่
ไม่ไม่ไม่อ่ะ
ที่เขามา
เออเวิงเออเวิงไปดำ
กดไลก์กดแชร์ <laughs> กดติดตามเป็นกำลังใจให้สามพนอจ้าเพราะว่าพ่อดำบ่มาถึงสิมากะ
เออพูด
ไปโรงเรียนพ่อดำไปโรงเรียน
มาอยู่ซื่อๆ เออแม่นพ่อดำไปโรงเรียน
เออแมนเพิ่นเอาไปโรงเรียนเออเออ
เฮ็ดแนวใดต่อ
กะ
ไปเลย
ฝากพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน
กดไลค์
กดแชร์
กระแส
กด
ติดตาม
กดหยังอีก
ติ๊งติ๊งติ๊งคือหยัง <laughs> กะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนำเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณจ้า